พื้นที่ไหนอ่อนแอ พื้นที่ไหนใจอ่อน หรือว่าขี้สงสารเมตตา มันก็เลยมาตกอยู่ที่เมืองสยามเนี่ยแหละค่ะ รับพวกชนเหลือเดนทั้งหลาย เพราะความเมตตาปราณี ความมีใจพระ ความสงสารแต่เขาเรียกว่าเป็นคนฉลาดแต่ขาดเฉลียวนะคะ <laughs> สวัสดีครับคุณมะมีเอานะคะ ขอบคุณเพื่อนทั้งหลายทุกท่านนะโอ้วันนี้แสดงว่าว่างหลายๆท่านนะคะ เข้ามารับชมคุณป้านกเพียบเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ คุณวิชัย สวัสดีคุณธนกิจนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะอย่างที่บอกนะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าตราบใดคุณยังไม่ยอมแข็งขัน ไม่ยอมทำตัวให้แบบว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยตัวเองได้นะคะ คุณก็จะถูกคนอื่นเข้ามา ลูบคมลูบจมูกนะคะทำปะลูบหน้าปะจมูกอย่างเช่นทุกวันนี้แหละค่ะตอนนี้นะคะพี่ทรัมป์เขาก็เล่นบี้เราแล้วนะจ๊ะเรื่องตั้งกำแพงภาษี